สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel แม่นๆฮะ EP นี้สมาชิกนะขอตัวเดียวหลักร้อยมานะฮะ แอดก็พยายามคัดให้แล้วนะเอาสูตรนี้ไปก่อนแล้วกันนะ2ตัวมา1ตัวเอาสูตรนี้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวจะค่อยคัดเทียบชนสูตรเอาใน part ใกล้ๆหวยออกก่อนโค้งสุดท้ายก่อนหวยจะออกนะฮะ สูตรนี้นะครับใช้2ตัวมา1ตัวในงวดที่แล้วเนี่ยก็ยังเดินนะครับ หวยออก332นะครับเข้าหลักร้อยเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้กันนะครับว่าการคำนวณยังไงนะครับ ว่าการคำนวณยังไงและวิธีคำนวณยังไงนะฮะ สูตรนี้ใช้หลัก10 1ครั้งหลักหน่วย1ครั้งแล้วก็หลัก10หมุนท้ายครั้งที่2นะฮะ5ครั้ง บวก2คงที่นะฮะแล้วก็บวกตัวที่2ด้วย6นะฮะสูตรจะมีประมาณนี้นะครับ929นะฮะ332นะฮะ สูตรจะใช้ หลัก10 1ครั้งนะฮะบวก หลักหน่วย1ครั้งนะฮะ2 4 5ครั้งนะฮะบวกที่2นะฮะบวกตัวที่2บวก6นะฮะ สูตรมีประมาณนี้นะฮะสำหรับหลักร้อยบนตัวเดียว บวก3นะฮะ บวก3บวก1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5บวก2สูตรมีประมาณนี้นะครับมีแค่5ตัว6ตัว7 8 9ตัว5 6 7 8 8ตัวนะฮะ3 4 3 6 3เป็น6นะฮะ6 7 8 9 1 5ตัวนี้ว่า2 4 5 5 6 7นะ7บวก6ก็13เอา3ไปบวกกับ6เท่ากับ9นะฮะสูตรนี้ก็จะได้เป็น3ตัวแรก9ตัวที่2 16/9/65นะฮะหลักร้อยบนนะฮะ3กับ9นะฮะถูกไหม3 3 6 7 8 9 10 11 12 13อ่ะคิดยังไงก็ได้13สมาชิก <laughs> คิดยังไงก็ได้13นะฮะเพราะฉะนั้นงวดนี้ก็เลยได้3กับ9นะครับ3กับ9นะฮะจะมาตัวไหนสมาชิกจะมาตัวไหนก็ฝากสมาชิกพิจารณากันด้วยนะฮะ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ